ถึงจะไม่เห็นหน้า แต่ก็สามารถพูดดวงชะตาของแขกรับเชิญได้ถูกต้องทั้งเรื่องการแสดง เรื่องการพูด การดูแลครอบครัว และเรื่องเร้นลับที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน
และแปลกอีกอย่างหนึ่งราหูเกตมุตยูอยู่ภพพันธุเนี่ยแปลว่าอะไรวะ คุณไปที่ใดมักจะเป็นที่ที่มีผีมีวิญญาณมีเรื่องเร้นลับลึกลับรู้อยู่ว่ามีแต่ไม่เห็น หรือบางทีเห็นลางๆไม่ชัดนะเจอไหมผีอ่ะ
เคยเห็นแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่นานมาแล้วตั้งแต่เด็กแต่ว่าสัมผัสอื่นอ่ะ ก็แวบแวบ แวบแวบแต่ไม่ได้ไม่ชอบพยายามไม่คิดอย่างนี้ดีกว่า
แต่พยายามไม่คิด
ส่วนเรื่องคู่ครองจะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันต่อได้เลยครับ
ในหลักเกณฑ์โหราศาสตร์เนี่ย วางลัคนาอยู่ราศีใด ราศีตรงข้ามโหราศาสตร์เรียกว่าภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองอย่างคุณเกิดลัคนาราศีกรกฎเลขประจำตัวก็คือเลข2พระจันทร์ราศีมังกรเป็นราศีตรงข้ามคือภพปัตตนิแทนด้วยเลข7ดาวเสาร์เพราะฉะนั้นแฟนคุณกับคุณเนี่ยจะห่างกันระหว่าง 5-7 ปี และที่สำคัญดาวเสาร์เนี่ยมากุมชะตากำเนิดแล้วดาวจำตัวก็ไปอยู่ในเรือนคู่ดาวคู่อยู่ในเรือนเราแสดงว่าคุณจะต้องมีห่วงช่วงเวลาที่คุณรักเขาเขาไม่รักคุณนะเขารักคุณคุณไม่รักเขาจนกระทั่งคุณเจอคู่ที่ เป็น อังเคิล เป็นลุง
อ๋อ
แล้วก็เป็นคนที่แก่สลับเด็กแปลกๆแก่ตอนเขาอยู่เขาเองพอมาอยู่กับคุณกลายเป็นเด็กนะแต่บางทีคุณก็เลยวัยอารมณ์ที่จะรับเรื่องแบบนี้ก็แปลกนะ องค์ประกอบของตัวคุณกับคู่เนี่ยมันก็จะอยู่กันแบบเพื่อน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปนะครับ
ถัดมาที่เรื่องคู่ครอง คุณอ๋อมอาจจะได้คู่เป็นคนที่แก่กว่า 5-7 ปี ซึ่งจะอยู่ร่วมกันแบบเพื่อน ร่วมทุกข์และสุขด้วยกัน ถือเป็นความรักที่เรียบง่าย และอบอุ่นมากๆเลยแหละครับ
ลักษณะทรง uncle ไหมคะ
ถ้าความหมาย
ดูเป็น daddy อ่ะ
ถ้าความหมายที่อาจารย์พูดเนี่ยตามความคิดที่ออกมาอาจจะคิดว่าน่าจะเป็นแบบแนวแบบเป็นไม่คือไม่ได้รูปร่างแก่
อืม อืม
แต่อาจจะเป็นเหมือนความรู้หรือว่าความคิดความอ่านหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็เป็นแนวแบบว่าเหมือนถามอะไรเขาก็รู้อะอะไรแบบเนี้ยอาจจะเป็นแก่วิชาการหรือแก่ความรู้หรือเปล่า
ความคิดความอ่าน อ่า อ่า แต่ไม่ได้แก่ด้วยอายุ
แต่ไม่ได้แก่ด้วยอายุเพราะอายุต่างกันแค่2
ไม่ได้ต่างกัน อ่า
ปี
ค่ะ
เขามากกว่าเรา2 ปี
อ่าก็เป็นคู่ชีวิตที่ตอบโจทย์ตรงกันกับชีวิตที่เราต้องการในฝันเลยไหมคะ
ก็ตรงนะเพราะว่าชอบผู้ชายอบอุ่น
อ่า
ชอบผู้ชายอบอุ่นชอบผู้ชายดูแล take care
คุณพ่อไมโครเวฟเออ
รักเรา คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ่า
ก่อนไปทำงานค่ะ สามีแต่งตัวให้ค่ะ ผูกโบให้
เป็นคนแบบอบอุ่นดูเป็นคน take care ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบแนวนั้น
อืมจริงๆก็สเปคผู้ชายเอ้ยผู้หญิงหลายๆคนนะคะ <laughs> ผู้ชายที่ดูอบอุ่นแบบนี้อ้าวคำทำนายชุดต่อไปค่ะอาจารย์พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วจัดมาได้เลยปรัชนีปริศนาของเราพร้อมรับฟังแล้วค่ะ
อืม
ด้วยองค์รูปดาวรูปดวงเนี่ย มันมีองค์ประกอบที่บุคคลผู้นี้จะสามารถดำรงตน คือเกิดมาที่จะสามารถมีชื่อเสียงแล้วก็สามารถมีงานได้เรื่อยๆ ไม่ขาดตอนไม่ได้หายไปไหนในดวงชะตานี้เนี่ย ถ้าดูในช่วงปี 2564-65 ช่วงนั้นเนี่ย ดาวเสาร์จะจรเล็งดวงชะตาแล้วพอดาวเสาร์จรเล็งดวงชะตาเนี่ยจะทับกับดาวจันทร์มันต้องมีความเหนื่อยยากลำบากชีวิตทั้งในทางครอบครัวสุขภาพหรือหลายอย่างงานเนี่ยในห่วงเวลาปี 2564 65 นะเนี่ยมันหนัก แล้วตอนนั้นราหูจรในช่วงปี 2565 ต่อ 66 ด้วยเนี่ยราหูจรเข้าเมษเล็งราหูเดิม มันจะเจอกรรมเก่าที่ทำให้ดวงชะตาทรุด แล้วมันจะเป็นจุดเปลี่ยน เราก็จะเจอโลกเปลี่ยนโลกเปลี่ยนที่เราเคยเห็นนิตยสารหนังสือพิมพ์สื่อสิ่งพิมพ์วิทยุทีวีมันมีครบแต่มันเป็นยุคพอมาโซเชียลมันเปลี่ยนแต่ก่อนอะไรเกิดเรื่องมันเป็น Talk of the Town ไปยาวนี่มันชั่วรายวันจบ มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกบางอย่างมันมามีตัว conflict กับงานเราไงมันมาขัดแย้งมันไม่พอดีผมว่าคุณก็เป็นผมก็เป็นเราจึงต้องพัฒนาหรือปรับตัวเนี่ยจุดนี้คือจุดที่คุณจะต้องเจอเหตุการณ์เหมือนกับคนใน Gen X เหมือนกันคือเป็นจุดที่ไม่เคยเหมือนแต่เก่าก่อนจึงต้องมาปรับตัวที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆเพื่อการเดินต่อมันต้องมีสภาพเงี้ยมันจะเกิดชัดเจนมาตั้งแต่ปี2560 64 65 66เนี่ยหนักมาเรื่อยแล้วตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วนะ เดือนตุลาปี2567จนถึงเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย โคตรเบื่อเลย งานไม่ลงล็อกนะนัดแล้วก็เลื่อนเปลี่ยนไม่ไปตามที่ปรารถนาเหมือนที่จะไปไม่ได้อะแต่พฤษภานี่เองดาวใหญ่ย้าย3ดวงจำได้ไหม5พฤษภาราหูย้ายนะ13พฤษภาดาวพฤหัสบดีย้าย แล้ว19พฤษภาดาวเสาร์ย้ายอีก พฤษภาเลยจุดเปลี่ยน มันเริ่มจะมีคนติดต่อเข้ามาเริ่มจะมีช่องทางเริ่มจะมีการตื่นรู้แบบเหมือนทรงเหมือนองค์ลงอ่ะ <laughs> เนี่ยแล้วก็เกิดอาการคิดอยากขยับอยากทำมันเริ่มมีความรู้สึกแบบ มีความรู้สึกมีความสุขในความคิด จากการบันทึกเทปในครั้งนี้ แล้วกลับไปพร้อมกับโลกที่เปลี่ยนแปลงคุณจะลงล็อกพอดีเป๊ะ คือวันที่2ตุลาคมอันใกล้ไม่ไกลข้างหน้าดาวพฤหัสบดีจะโคจรทับชะตามาจากเดือนสุภะนะ อริจรทับลักษณ์แปลว่าเริ่มต้นใหม่ที่จะพาไปสู่ความสำเร็จและเป็นลาภะแก่คุณเพราะดาวพฤษฎีเดิมเป็นจุลจักรอยู่ในเรือนลาภะเพราะนั้นคุณจะถึงจุดเปลี่ยนแปลงแล้วแหละผมไม่รู้นะใจคุณคิดอะไรอยู่อะแต่มันจะเป็นจุดที่มันเป็นความสำเร็จถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านี้หล่อเลี้ยงอยู่ในหัวจิตหัวใจของคุณนั่นแปลว่าภาพเงาแห่งความหวัง บนการเริ่มต้นใหม่อีกสักครั้งอีกสักครั้งในวัย48คุณจะรุ่งโรจน์มากแบบเป็นดาวค้างฟ้าเพราะดวงนี้มันได้
สรุปคำพยากรณ์ของคุณอ๋อมสกาวใจในช่วงปี 2564 และ 2565 จะต้องเหนื่อยยากลำบากเพราะเจอกรรมเก่าที่ทำให้ดวงชะตาทรุดและมีจุดเปลี่ยนในเดือนตุลาคม 2567 ถึงประมาณพฤษภาคม 2568 การงานไม่ลงตัวต้องเหนื่อยมากแต่ในช่วงวันที่ 2 ตุลาคม 2568 จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่จะพาไปสู่ความสำเร็จรุ่งโรจน์
ดาวค้างฟ้าอีกหนึ่งดวงของประเทศไท
โถขอบคุณค่ะขอให้เป็นจริงค่ะอาจารย์
ย โอ้ ก็ตั้งแต่อายุ 13 ใช่ไหมคะจนถึงปัจจุบันเนี้ยคิดว่าตัวเองดังกว่านี้ได้อีกไหมไกลกว่านี้ได้อีกไหมเคยมองถึงมุมตรงนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ เคยมองมุมตรงนี้ไหมเหรอคะ
อืม
ก็เคยนะ
อืมอืม
เคยแต่ว่าเอ๊ะมันจะยังไงทุกคนแหละ
เออ
ก็พยายามเข้าข้างตัวเองอะเนาะว่าแบบว่าเราก็อยากได้อย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้อยากได้ดีอยากจะ
อืม
มีชื่อเสียงอยากจะมีงานเยอะๆอะไรเงี้ยออกว่าทุกคนคิดแต่ว่าเอ๊ะมันจะยังไง
อืมซึ่งหมอลักษณ์บอกว่ากำลังจะมานะพี่
หนอ
เอ้
เอ้
ยรอดูเลยนะ
ย เออ
นี่ถ้าเกิดย้อนกลับไปช่วงไทม์ไลน์ที่อาจารย์ลักษณ์บอกเนี่ยค่ะช่วงปี64 65ยังพอจำ moment นั้นได้ไหมพี่
ออกว่าน่าจะช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม64 65ช่วงนั้นโควิดไหม
อ๋อใช่ใช่หลังโควิดเนาะ
ช่วงนั้นโควิดมามั้งไม่เลย
อืม ก็ลากยาวมาอยู่นะ
มันลากยาวมาประมาณ 5ปีเนอะว่าช่วงนั้นมันน่าเป็นจุดเปลี่ยนของทุกคนนั่นแหละ
เออ ค่ะ อ่า
อาจารย์พูดก็น่าจะถูกแหละแต่ถามว่างานไม่ได้งานมันก็จะมีอันไหนที่มันเหมือนหยุดนิ่งแต่ว่าเรามีงานเรื่อยๆนะมีพิธีกรอยู่แล้วไงแต่ถามว่าละครมันหยุดถ่ายไม่ได้อยู่แล้วไง
อืม ค่ะ อ่า
อย่างนั้นนะ คิดว่าน่าจะใช่ถ้า64 65ถ้าหนักสำหรับพี่อ๋อมคืออาจจะเป็นหนักไม่ได้เรื่องงานซะ 100% แต่หนักที่ว่าจะไปยังไง
อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยเหมือนกับจะทำอะไรยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนออกจากบ้านไม่ได้หรือเปล่าหรือยังไงอย่างเงี้ยมาก
อืม ค่ะล็อกดาวน์อะเนาะ
มากกว่าค่ะแนวนั้น
เออ ส่วนช่วงปี67ถึงปีนี้ งานไม่ลงล็อกมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่คลิกหรือยังค้างยังคาไหมคะ
ก็มีเหมือนกันบางอย่างในงานของเราบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะงงๆอยู่
อืม
มี
แต่หลังจากนี้ปังมากแน่นอนเออ
<laughs>
อาจารย์บอกแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลย
รอเลยอาจารย์บอกว่าตุลา อาจารย์บอกตุลาใช่ไหม 2 ตุลานี่รอเลยเนี่ย
<laughs> ไปมะ ไปเลยมะ
พรุ่งนี้2ตุลาเลยได้ไหมพรุ่งนี้เลย
<laughs> ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูหาอาจารย์กันเลยดีกว่าค่ะ
ป่ะ ได้เลยค่ะ
ไปค่ะ
ช่วงหน้ากับคำถามที่คุณอ๋อมอยากรู้มากที่สุด
สิ่งที่เราคิดไว้อะมันจะสำเร็จไหมคะอาจารย์ในอนาคตเนี้ย
อาจารย์ไม่รู้นะว่าเรื่องอะไรแต่ถ้าเกิดให้เดาจากวิชา
อ่ะให้อาจารย์เดาเลย
อุ๊ย
มันจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองที่ไปสู่ตำแหน่งรัฐมนตรี
ช่วงหน้ารู้กัน